ปี 2026 นี้ เรามาย้อนเวลากลับไปชมตำนานรถคลาสสิกอเมริกันอย่าง 1957 Chevrolet Bel Air Hardtop รถที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งยุคทองของยานยนต์อเมริกันวันนี้ เราจะพาทุกคนไปสัมผัสทั้งภายนอกภายในและสมรรถนะที่ยังคงตราตรึงใจแฟนรถทั่วโลกแม้เวลาจะผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษก็ตาม เริ่มจากภายนอก Chevrolet Bel Air ปี 1957 มาในสไตล์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใครตัวถังทรง Hardtop 2 ประตูที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และสง่างามเส้นสายโค้งมนของฝากระโปรงหน้า และครีบหางท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้รถคันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุค 50S ไฟหน้าแบบกลมคู่และกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงาวาวเพิ่มความหรูหรา และความโดดเด่นในทุกมุมมองล้อขนาด 14 นิ้ว พร้อมฝาครอบโครเมียมแท้เสริมให้รูปลักษณ์ของ Bel Air ดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.6 ลิตร หรือที่รู้จักกันในชื่อ Turbo Fire ให้กำลังประมาณ 162 แรงม้า ถือว่าแรงมากในยุคนั้นระบบเกียร์อัตโนมัติ Power Glide แบบ 2 สปีด ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและสบายเครื่องยนต์ตอบสนองดีแม้ไม่ได้เร็วเท่ารถสมัยใหม่ แต่ให้ความรู้สึกขับขี่ที่มั่นคง และหนักแน่นเสียงเครื่อง V8 ที่ก้องกังวานคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรักรถคลาสสิกตกหลุมรักได้ไม่ยาก เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารจะพบกับดีไซน์ที่เต็มไปด้วยความหรูหราแบบวินเทจแผงคอนโซลโลหะขัดมันผสมกับโทนสีครีม และแดงสดที่เป็นเอกลักษณ์ของยุค 50 เบาะหนังแท้ที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 5 คนอย่างสบายพวงมาลัยขนาดใหญ่แบบคลาสสิก และแผงหน้าปัดทรงโค้งพร้อมมาตรวัดเรืองแสงสีเขียวให้ความรู้สึกย้อนยุคแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ระบบเสียง วิทยุแบบอนาล็อกยังคงให้บรรยากาศคลาสสิกที่ไม่มีวันลืม ส่วนด้านหลังของ Bel Air ก็ไม่แพ้ใครฝาท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมเต็มแผ่นพร้อมโลโก้เชฟโรเลสีทองขนาดใหญ่ไฟท้ายทรงกระสุนคู่คือจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้ ถูกจดจำได้ทันทีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในสไตล์อเมริกันยุค 50 อย่างแท้จริง ราคาของ Chevrolet Bel Air Hardtop ในปัจจุบันขึ้นอยู่กับสภาพและการบูรณะ โดยอยู่ระหว่างประมาณ 70,000 ถึงกว่า 150,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 2.5 ถึง 5 5 ล้านบาทไทยในตลาดนักสะสมรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่คือผลงานศิลปะที่สะท้อนความหรูหราความภูมิใจ และจิตวิญญาณของยุคคลาสสิกที่ไม่มีวันตายหากคุณคือคนที่หลงใหลในรถสไตล์อเมริกันวินเทจ 1957 Chevrolet Bel Air Hardtop คือหนึ่งในตำนานที่คุณไม่ควรพลาดเลยจริงๆ